Hi Spectre นนท์ Hi อินโดนีเซีย สารวัตรนนท์จะโดนลิต้าปาดคอไหม เรื่องอ่ะมันมัน spoil ไม่ได้อ่ะ
ใครตาย
แต่มีคนตายแน่นอนวันนี้
ใครอ่ะ
วันนี้ต้องมีคนตาย อืม
เริ่มไหนดี
ทุกคนช่วยเลือกรูปหน่อยครับ
ไม่ เอาอีกอ้วนเลือกหน่อย
ช่วยเลือกหน่อยครับเนี่ย
ไม่ ให้มีดูแป๊บนึงนะทุกคนขอเวลาหน่อย
ไหนไหน เขาชอบอันนี้ อันนี้แล้วก็เอออันนี้
อันอันนี้ไม่เอา
สามรูปอืม โอเคสวัสดีปีใหม่ล่วงหน้าเล่าหน่อยเล่าหน่อย อยากดูข้างๆพี่ อ่ะ
<laughs> เลือกรูปอยู่
ไม่หันไปนู่น
อ้าว อ้าวเมื่อกี้ โอ้ยนึกว่ามอง
นะ ก็หวังว่าทุกคนจะเดินทางกลับบ้านอย่างปลอดภัยนะครับก็ปีใหม่นะก็เห็นข่าวกันทุกทีเลยนะครับก็ยังไงก็ขับรถให้ปลอดภัยมีสติเข้าไว้นะครับผม เอ่อ สองทุ่มครึ่งวันนี้นะครับก็อย่าลืมนะครับ สารวัตรนนท์นะครับ เจนาลีนะครับผู้การขจรนะครับ ไหนลองทายดิว่าใครจะตายวันนี้ใครจะตาย รักทั้งคู่นะคะ ขอบคุณครับ หล่อมากโอ้ย โอ้ย <laughs> ขอบคุณครับ น้องนัตตี้นะฮะ ตายหมดนะมีคนบอกว่าตายหมด
ไอหมู
เออจะได้ ตายหมู่ไปตายหมดจะได้จบจบไป นะ
มะม่วงเบาอ่ะอร่อยมาก
ใช่ที่เนี่ยมะม่วงเบาอร่อยมากจริง
อร่อยมากมาก บะหมี่อันนี้ก็มีกุ้งนะเนี่ย เอาไงอ่ะ เอายามาด้วยปะ
เดี๋ยวมา ทำอะไรกันอยู่ครับเนี่ยฮะ ปีใหม่ไปเที่ยวไหนดี อืม อืม อร่อยมาก Like your hair now. Thank you. นนท์ ดูเลือดมังกรด้วยกันค่ะดูครับ ผู้กองพงศธรใช่ไหมคะที่ตุยพงศธรตายตุยไปเมื่อวานครับ
ตายไปแล้วเหรอ
ตุย
จริงป่ะ
เออโคตรโหด Do you want to visit Vietnam? Yes.
อุ้ยตุ๊กแก
If we have a chance. อืม Finger heart Finger heart please. อากาศดีมากเลยที่เนี่ย ดูเลือดมังกรอยู่อ๋อเลือดมังกรกำลัง ออกเหรอวันเนี้ย
เออใช
ตอน่แรกเหรออ๋อ ชื่ออะไรนะในเรื่องไอ้จี๊ด
ไม่ใช่
ชื่ออะไร
จิ๋ม
อาจิมเออ
จิ๋ม ชื่อจริงจำไม่ได้เลยเนี่ย
ชื่อจิ๋มใช่ไหม
ใช่นี่ชื่อจิ๋ม
ไม่อยากให้ ละครจบเลยค่ะ ดูละครเลือดมังกรอ่ะเสือนะฮะดีฝนตกไหม เขาบอกว่าเมื่อวานตกครับแต่วันนี้ก็ไม่ตกนะเขาบอกว่าไม่ตก Speak English พี่หมาก <laughs> เอ่อ I'm talking about the last episode of uh Game of Outlaw. Uh, so tonight is the last E P. Yeah, don't forget to watch นะครับ กินโชยอีกค่ะกินอะไร กินยำเนี่ยเหรอนี่อะยำยำ อันนี้เขาเรียกว่ายำอะไรนะบี
อ้าว
ยำข่า อะไร
อะไรขาวอ่ะ
อร่อยมาก
อะไรขาวอ่ะ
อ่าฮะฮะ อืม อืม มาบี
อืม
มีคนอยากเห็นหน้า
ยำขมิ้นขาว
ยำขมิ้นขาว
ฮัลโหล
เรา เห็นแล้วนะโอเคนะ โอเคไหม Is Kimberly with you? Yes. Here.
I'm her twin.
คนไหน Kimberly?
คน
ปินเบอรี่
นี่
เออ คิม you beautiful
Thank
beautiful คิมอืมว้าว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 มีคนว้าวว้าว Cambodia fan hi
Hi.
I'm from Myanmar hi Myanmar Malaysia wow You guys can watch on Netflix นะ nineteen episodes เหมือนกันมากทั้งสองคน <laughs> จ้ะแฝดสุดๆ โอเค อีกชั่วโมงหนึ่งนะ อีกชั่วโมงหนึ่งครับ อย่าลืมนะครับ ช่องสามนะครับ ใครที่กินข้าวกินข้าวอยู่หรือว่าทำอะไรนะครับ เปิดทีวีไว้ให้หน่อยแล้วกันนะ <laughs> You know Myanmar? Yeah, I know. Uh, Inle Inle I know Inle. ละครเรื่องต่อไปเรื่องอะไรคะเอ่อที่เอ่อที่บอกได้ตอนนี้ก็คือเรื่องใต้เงาตะวันนะครับผม ใต้เงาตะวัน ลำปาง ลำปาง ว่าไงจ้าลำปาง หนาวไหม รอดูแล้วไม่อาบน้ำ
ปางหนาวไหม แต่ที่เนี่ยเย็นเนาะ
นี่เย็น โอเคเลย
ไหนสิ
มีคนอยากเข้ากล้องครับ
น้องแจ๋น้องแจ๋
อยู่กับคิมไหมคะ อยู่นี่ไงครับ ฮะ Hello from Malaysia
Hi Malaysia.
โอเค bye พี่หมาก โอเค bye goodbye good night
Vietnam. What? You're going now?
No
I want to say bye. Uh,
ลุ้นลุ้นอยู่หน้าจอจ้ะ
Hi India.
โอเค
Can you say namaste? Yes.
Namaste
I love to say that word after yoga. <laughs> หมากคิม
หมากคิม love คิมหมากขอสามท่าหน่อย อืม เนี่ยแหละ แคปๆไป อยู่กับพี่หมากน้องคิมหน้า happy นี่ไง
<laughs>
Happy New Year you you too รู้ละครเรื่องที่สองของพี่หมากแล้วจนกว่าจะได้รักกัน ผมยังไม่รู้เลยเนี่ย
อ๋อเหรอชื่อ
ใช่เชิญครับ
เชิญค่ะ อู้อาหารเริ่มละ
โอเค กับข้าวมาแล้วครับ ต้องจัดการก่อนนะ
อืม
ก็อย่าลืมดูนะครับ ช่องสามนะครับ
ปาเต้เซ่
ใครที่ ตอนนี้ไม่ได้อยู่กับทีวีก็เปิดแอปพลิเคชันได้นะครับ แอปอะไรนะสาม plus
อืม
สาม plus นะครับ โหลดกันได้นะครับผม เชียงใหม่หนาวมาก ตอนผมไปไม่หนาวเลยจ้ะ คุณจุงกก นะฮะ
จานมันใหญ่
ใช่ใช่ จานใหญ่มาก
โอเค
ครับ
ต้องไปแล้ว
จานใหญ่ขึ้นไหมคะ
Time to say goodbye everyone.
เต้เซ่สตรอเบอรี่เป็นปลา กระพง
Good night everyone.
ทอดมะนาวนะครับ
See you next time.
ขอบคุณค่ะ
ครับผม กำลังร้อนๆอยู่เลย
เกมล่าทรชนนะ